สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม หยก ที่อยู่บนโลกมานานแล้ว แล้วก็หยกที่มาจากนอกโลกนะครับ เมื่อหินจากนอกโลกนะครับ เสียดสีชั้นบรรยากาศ ตกลงมายังพื้นโลก ดูผิวสิครับ ผิวเขาจะมีลักษณะละลายเป็นหยดเป็นหยดเป็นหยดเห็นไหมครับ ตามทิศทางลมที่พัดนะครับ แล้วก็จะมีผิวที่มันไหม้แล้วก็ดำนะครับ ลักษณะของผิวเนี่ยจะเห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดเจน เพราะฉะนั้น เสียดสีชั้นบรรยากาศเกิดความร้อนเผาไหม้จนดำแล้วก็ตกมายังบนโลก แล้ว อุกกาบาตประเภทหยกเนี่ย ก็จะเป็นอุกกาบาตที่เห็นได้เยอะมากเช่นกันนะครับเพื่อนๆ แล้วคนก็ชอบเพราะว่าส่องไฟแล้วสีเขียวจะใสสว่างนะครับ คนก็ชอบเอามาซื้อขายกันนะครับ แต่อุกกาบาตประเภทเหล็กประเภทหินเนี่ยที่คนมองข้ามหายากยิ่งกว่าหยกนะครับเพื่อนๆ แล้วราคาแพงกว่านะครับ ทั้งๆที่เป็นหินเพื่อนๆเห็นไหมหินจากดวงจันทร์ประมูลกันไป 20 ล้านบาท อุกกาบาตแต่ละลูกก้อนละ 1 ล้านหมดเลยนะครับ ก้อนละหมื่นก้อนละแสนไม่มีนะครับ แพงยิ่งกว่าหยกนะครับ แต่แน่นอนหยก 300,000 500,000 1 ล้าน ถ้าหยกเนื้อดีก็ราคาตามนั้นครับ แต่หินอุกกาบาตเนี่ยเฉพาะหินเนี่ยนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นนี่ก็หลักแสนหลักล้านขึ้นไปแล้วนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมไปแล้วนะครับ